สวัสดีครับ ผมแบม จาก Kaiju Kingdom Kaiju Story ในวันนี้ เราจะมาเล่าถึงศัตรูตัวฉกาจที่สุดของราชันแห่ง monster อสุรกายปริศนาที่โผล่มาจากฟากฟ้า ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึง นกแร้งยักษ์ หรือ Giant Condor ไดคอนโดรุหรือนกแร้งยักษ์ ปรากฏตัวครั้งแรกในหนัง Ebirah Horror of the Deep ในปี 1966 ต้นกำเนิดของมันก็คือนกแร้งทั่วไปที่อาศัยบนเกาะเลชิ แต่ถูกน้ำทิ้งเสียที่ปนเปื้อนนิวเคลียร์ โดยองค์กรไผ่แดง กลุ่มผู้ร้ายที่ใช้เกาะเป็นฐานทัพลับ ทดลองระเบิดนิวเคลียร์ ทำให้นกแร้งธรรมดากลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ เช่นเดียวกับกุ้งยักษ์ ebirah โดย prop หุ่นของนกแร้งยักษ์ทำมาจากหุ่นเชิดของราดอน จากกิโดรา The Three-Headed Monster แค่นำมาดัดแปลงบางส่วนและติดขนนกเพิ่มเข้าไป ในภายหลังซึบุระยะโปรดักชั่นก็นำหุ่นของมันมาดัดแปลงใหม่อีกครั้ง กลายเป็นนกยักษ์ลิทรารวมไปถึงลาลูเกียสในอุลตราคิว ในปี 1966 โตโฮสตูดิโอที่อยากจะมีหนังคิงคองเป็นของตนเอง เนื่องจากความสำเร็จอย่างมหาศาลของหนังคิงคองปะทะก็อดซิลล่าในปี 1962 โตโฮจึงจับมือกับ Ranking Bass บริษัทโปรดักชั่นที่สร้างการ์ตูนเด็กบนโทรทัศน์ เพราะสนใจอยากจะสร้างหนังคิงคองเวอร์ชั่นคนแสดง จากการ์ตูนเรื่อง The King Kong Show ซึ่ง Ranking Bass ก็ถือสิทธิ์ตัวละครของ King Kong อยู่ โดยมิชินิจิ เซกิซาวะทำหน้าที่เป็นผู้เขียนบทออกมาเป็นหนังเรื่อง Operation Robinson Crusoe King Kong ปะทะ ebirah ซึ่งเกี่ยวกับกลุ่มตัวละครผจญภัยบนเกาะ และพบกับผีเสื้อยักษ์มอทรา นกแร้งยักษ์ และคิงคองที่ต่อสู้กับกุ้งยักษ์ ebirah โดยตัวละครนกแร้งยักษ์ที่ใส่มาในหนังนั้น เพื่อเป็นการคารวะต้นฉบับหนังคิงคองเรื่องแรกจากปี 1933 ที่มีฉากคิงคองต่อสู้กับเทอราโนดอน แต่ Ranking Bass ไม่ถูกใจกับสคริปต์หนังและปฏิเสธบทนี้ทิ้งไป ลิขสิทธิ์ของตัวละครคิงคองจึงนำมาใช้ในหนังไม่ได้ แต่ทางโตโฮกับเริ่มงานโปรดักชั่นสร้าง prop และเตรียมการถ่ายทำเอาไว้พร้อมอยู่แล้ว พวกเขาเลยแก้ปัญหา โดยใช้วิธีสลับเอาคิงคองมาเป็นไคจูชื่อดังประจำค่ายอย่างก็อดซิลล่าแทน จากหนังคิงคองปะทะ ebirah จึงกลายเป็นหนัง Ebirah Horror of the Deep หรือในชื่อญี่ปุ่น Godzilla ebirah มอสซิล่า ศึกใหญ่จากทะเลใต้ แต่ทว่าสคริปต์ดั้งเดิมกลับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ทำให้บทดั้งเดิมที่ไม่ว่าตัวละครคิงคองจะทำอะไรก็อดซิลล่าก็ทำตามหมด เป็นเหตุผลว่าทำไมในหนังเรื่องนี้ก็อดซิลล่าถึงแสดงพฤติกรรมแปลกๆอย่าง นั่งดูสาวสวยจนหลับ ตื่นจากการนอนหลับด้วยสายฟ้า เหมือนคิงคองในปี 1962 ไล่ตะเพิดมอทราทั้งๆที่เคยร่วมต่อสู้กันมาแล้วใน Ghidorah the Three-Headed Monster ผู้คนส่งเสียงเชียร์ดีใจเมื่อก็อดซิลล่ารอดชีวิต เพราะบทพวกนี้เป็นของคิงคองหมดเลยครับ คิงคองไม่เคยเจอกับมอทรา และคิงคองเป็นตัวละครที่คนจะเอาใจช่วย แต่ในภายหลังโตโฮสตูดิโอก็ได้ทำหนังคิงคองเป็นของตัวเองอย่าง King Kong Escape โดยได้สิทธิ์มาจากเจ้าของบริษัท ที่ถือสิทธิ์ตัวละครของคิงคองอยู่เช่นเดียวกัน การปรากฏตัวของ Giant Condor เริ่มต้นขึ้นในขณะที่ Godzilla กำลังนอนหลับ ไดโยะซึ่งพยายามหลบหนีจาก Godzilla ทันใดนั้นเองก็มีนกแร้งขนาดยักษ์บินลงมาจากฟากฟ้า ไดโยะพยายามตะโกนปลุกเพื่อเตือน Godzilla แต่ไม่ทันไร เจ้านกยักษ์ก็ใช้กรงเล็บ และจะงอยปากที่แหลมคมโจมตีเจ้าอสูรนิวเคลียร์ ทั้งคู่เข้าต่อสู้กันอย่างชุลมุน แต่ท้ายที่สุดแล้ว เจ้านกยักษ์ก็ถูกลำแสง Atomic Breath อัดไปหนึ่งที HP หมดหลอด สิ้นฤทธิ์ร่วงหล่นลงมาในทะเล พ่ายแพ้ต่อราชันแห่ง monster โดยสมบูรณ์ ในปี 2014 เมื่อ Warner Brothers ปล่อยตัวอย่างของหนัง Godzilla เวอร์ชัน reboot ใหม่ของฮอลลีวูด แฟนๆ ก็ตั้งข้อสงสัยกันว่า เงาของเจ้าสัตว์ประหลาดลึกลับในตัวอย่างหนังนี่มันคืออะไรกัน บางคนก็มีทฤษฎีว่าเป็นราดอน หรือว่ามอทรา โดยที่ความจริงก็คือเจ้ามุโตะเนี่ยแหละ ซึ่งก็มีกลุ่มของแฟนหนังก็อดซิลล่าที่เล่นมุกตลกในช่วงนั้นว่า มันจะต้องเป็นเจ้านกแร้งยักษ์นี่แน่นอน กลายเป็นมีมตลกที่สร้างเสียงหัวเราะได้เป็นอย่างดีในกลุ่มแฟนหนังก็อดซิลล่าในช่วงนั้น สัตว์ประหลาดบนฟากฟ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ได้ต่อกรกับก็อดซิลล่าและยังเกือบได้ต่อสู้กับคิงคอง แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นบอสใหญ่ของหนังก็อดซิลล่าปะทะคองแน่นอน Kaiju Story ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตาม Kaiju Kingdom กันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์คลิปของเรา ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ